สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมอเล็กนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่สวนสาธารณะกวงเกียวโฮซูคงวอนนะครับ ที่เมือง Suwon ที่นี่ก็จะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ตากอากาศกินข้าวนอกบ้านนะครับ ปิกนิกออกกำลังกายเดินเล่น มีบรรยากาศที่ร่มรื่นสวยงามนะครับ ร่มไม้เขียวขจีมีสะพานไม้สวยงาม เหมาะแก่การพักผ่อนนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะเริ่มต้นเดินตั้งแต่ทะเลสาบฝั่งทิศเหนือนะครับ ทะเลสาบแต่สู่เดินไปเรื่อยๆ จนถึงทะเลสาบฝั่งทิศใต้นะครับ ทะเลสาบวอนชอนนะครับ ที่นี่ก็จะมีแลนด์มาร์คที่สวยงามนะครับ เป็นสะพานสายรุ้งเปิดไฟประดับประดาสวยงามนะครับ แสงสีของไฟก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามบริบทนะครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามยามค่ำๆนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ทะเลสาบกวงเคียวโฮซูครับกวงเคียวโฮซู นี่ครับเปิดไฟสวยงามมาก เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปทางนู้นนะครับอ้อมไปทางนู้นแล้วก็กลับหยอกเลยครับ นี่นะครับเราไปเริ่มต้นที่ ทะเลสาบด้านบนนะครับฝั่งนี้ครับ ข้างบนนะครับแล้วก็เดินลงมา แล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นสองทะเลสาบใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ทะเลสาบ ยามค่ำคืนครับ ด้านข้างก็จะมีคนมานั่งครับนี่ครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการถ่ายทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปถึงนู่นนะครับแล้วก็ กลับเลยนะครับ <laughs> ก็มาไกลแล้วนะครับ นี่ครับสะพานนี้ก็ จะเป็นไฟหลากสีนะครับ ก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ ก็พยายามจะไม่ ใช้กล้องหน้าครับ เพราะว่ามันมืดมันมองไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ ก็ดูกล้องหลังมาแล้วก็แล้วกันนะครับ ก็จะไม่เห็นหน้าคนถ่ายนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กวางเกียวโฮซูนะครับกวางเกียวโฮซูเมือง Suwon นะครับ นี่ครับเราอยู่ที่สะพานสายรุ้งนะครับ อันนี้คือคนเยอะมากนะครับ ยังไม่กลับ เราก็จะมาแซะภาพกันนะครับ นี่ครับที่พื้นก็ เขียนว่าอะไรวะเนี่ย มันต้องไปกลับด้านอ่านนะครับ Suwon ชี นี่นะครับเราก็จะกลับไป หยอกของเราแล้วนะครับ ฝั่งนู้นก็มีนะครับแต่ผมไม่ไปเพราะว่า ไฟมันสีธรรมดาไปนะครับ อ๋อตึกนี่ไงครับที่เราเดินมาที่แรก แล้วเราผ่านคลองทะลัดเข้าผ่านตึกนี้มาก็จะถึงทะเลสาบเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็มาแล้ว นี่ครับเราจะกลับไปถึงตรงเปิดไฟนะแล้วก็จะกลับเลยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ในการถ่ายทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ YouTube Facebook TikTok Instagram นะครับ ช่อง Alex Oppa นะครับ บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเกาหลีนะครับ บอกเลยว่าเพจเราเป็นเพจที่ เที่ยวจริงไม่อิงนิยายครับ บอกเล่าเรื่องราวจากประสบการณ์ท่องเที่ยวจริงนะครับ ไม่นั่งเทียนเขียนข่าว นี่ครับ ไฟมันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ สวยงาม เมื่อกี้นี้เรามาจากฝั่งนู้นนะครับ นู่น สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลสาบกวางเกียวโฮซูนะครับ เมือง Suwon ก็เป็นเขตรอยต่อระหว่าง Suwon กับ ยงอินนะครับ ก็นั่งรถ โดยสารมาก็ไม่ไกลครับ ประมาณ1 ชั่วโมง จาก Suwon หรือจะนั่งรถไฟสายสีเหลืองมาก็ได้นะครับ เดี๋ยว รายละเอียดจะโพสต์ไว้ในเพจนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เดินมาจะถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่หยอกเลยนะครับ นี่ครับสวยงามมาก ตอนนี้เราอยู่ที่กวางเกียวโฮซูนะครับ เมือง Suwon เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน
아니, 아, 여기 아니잖아.
นี่นะครับสะพานสายรุ้ง
날씨가 추워져서
<laughs> นี่นะครับ ตึกราบ้านช่องของเขา สวยงามมากนะครับ ตรงนี้บรรยากาศดีมากนะครับ อยู่ริมทะเลสาบเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมเป็นอย่างสูงนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน ช่อง Alex Oppa นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ นี่นะครับ เรามาถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะครับ